สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม วันนี้เรามาติดรถสกูปปี้ไอใหม่เนาะเพิ่งออกเมื่อวานเนาะ เจอมาเลยอ่า ราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสีที่ล้อธรรมดานะครับ ไมล์รถอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับเพิ่งออกเมื่อวานเลยเนาะ เดี๋ยวมาโชว์การขโมยกันตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาจะใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงที่รูกุญแจ แทง แทงรูกุญแจปุ๊บแทงปุ๊บ แทงปุ๊บก็จะบิดนะครับรูกุญแจมันจะพัง แต่มันจะพังที่ออนเขาเลยสตาร์ทหนีไปเลย อ่า ดังนั้นผู้ผลิตเขารู้ละว่ามามันมาขโมยอย่างนี้เขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้นะครับ สังเกตไหมรุ่นใหม่ๆทำไมต้องทำที่ปิดรูกุญแจมา เพื่อป้องกันโจรใช้เหล็กแหลมมาแทงเนาะแต่ตอนนี้โจรฉลาดแล้วเอาแม่เหล็กไปเองฝังลูกกุญแจเขาแล้วก็ แรงๆเปิดได้หมด ถึงปิดมาเปิดเปิดได้หมดแล้วครับ การการแก้ไม่ได้ละการขโมยผมก็จะมาแก้โจรแบบนี้นะครับ แต่ผมจะกดล็อกให้ดูกดสองครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊ก กดสองครั้งปุ๊บใครโดนรถนะครับรถจะไม่ร้อง รถจะจะไม่รับเสียงดังรบกวนชาวบ้านเลยการขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนหน่อยรถก็ร้องนะของผมจะไม่ร้องเลย ของผมจะร้องต่อเมื่อ มีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงที่รูกุญแจ แทงปุ๊บเดี๋ยวผมอันนี้สมมุติกุญแจผีเนาะแทงแทงปุ๊บบิด รูกุญแจสตาร์ทนะครับไม่ติด บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ จุ่มน้ำให้ดู การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้ารีโมทก็พังแล้วเนาะ ของผมนี่จะไม่พังเดี๋ยวเราจะสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะ ติดเลยนะครับ ให้ดับเครื่องกดดับที่รีโมทนะครับ รีโมทระยะสั่งงานต่างไกลถึงประมาณร้อยเมตรนะครับ ทางลงนะครับ อ่า ให้ดับเครื่องจับ ก็ขโมยราคาพันสองนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีแถมรีโมทให้สองตัวนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ส่งของให้ก่อนเนาะ อยู่ในเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม สมมุติว่าเราลืมล็อกรถนะครับ สมมุตินี่กุญแจผี สมมุติโจรมีกุญแจผีแทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บบิด แล้วมันสตาร์ทไป เราเห็นพอดีนะครับ ระยะร้อยเมตร เอ้ย มันขโมยรถเราไป ให้กดปุ่มล็อกที่รีโมทนะครับ รถจะดับเองภายในสิบวินะครับ แต่รถจะร้องไม่หยุดนะครับ เดี๋ยวผมกดกดให้ดู รถดับ รถดับแล้วก็ตามไปเอารถมาเนาะ ก็ ก็ถือว่า กันโจรได้ระดับหนึ่งแล้วครับ ราคาพันสองก็ถือว่าคุ้มมากเนาะ รถคันเกือบห้าหมื่นเนาะ กับการขโมยราคาพันสองรับประกันให้ปีหนึ่งนะครับ ถ้าอยากติดตั้งก็เข้าไปในเว็บผมนะ เว็บกันขโมยรถ ดอท คอม หรือว่าไป search ใน YouTube ก็ได้ พิมพ์ว่ากันขโมยรถ อยากดูรถรุ่นอะไรก็พิมพ์ต่อไปเลย เดี๋ยวจะเจอของผมมาเลยเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ